อาทิตย์นี้ครับดูเหมือนว่าเรื่องนักโทษเทวดาชั้น14เนี่ย มันจะ ซาลง นะครับ ไม่มีกระแสข่าวอะไรเลยเพราะคปท.เขาก็ ไปเคลื่อนไหวอยู่ต่างจังหวัด นะครับ ส่วนเรื่องของคุณวัชระเพชรทองนะครับหลังจากที่ยื่นข้อเรียกร้อง10ข้อให้คุณพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาสรองนายกรัฐมนตรีจากพรรครวมไทยสร้างชาติ ซึ่ง ได้รับหน้าที่ให้มาดูแลกระทรวงยุติธรรม หลังจากยื่นไปแล้วก็เงียบฉี่ นะครับเหมือนโยนหินลงน้ำ ยังไม่มีอะไร สะท้อนกลับมา ก็ว่ากันไป นะครับแต่ อย่าคิดนะครับ ว่าเรื่องนี้ จะไม่ใหญ่ ผมคิดว่าโพลของนิด้านะครับ ที่ออกมาและท่านอาจารย์นนท์แปลแล้ว ว่า มันไปแนวโน้มที่จุดติด นะ โอ้พูดถึงเรื่องการรัฐประหารด้วย ว่าถ้าจุดติดแล้วมันจะเกิดแรงกระทบกัน นะแล้วคนกลางคือฐานจะออกมา นั่นเป็นการวิเคราะห์ของท่านอาจารย์อานนท์ แต่ผมจะย้ำ สิ่งที่อาจารย์นนท์พูดเรื่องว่าโพลจะจุดติดเนี่ย ก็เพราะการออกมาของพี่สนธิลิ้มทองกุล รุ่นใหญ่ออกมาขยับเอง นะถือว่าไม่ธรรมดากระแสมันจะไหลตามมา นาน ที่สำคัญ ในชวนหลีกภัย นะใบมีดโกนอาบน้ำผึ้งแม้อายุจะมาก แต่ยังคมกริบเหมือนเดิม ออกมาขยับ ดังนั้นทักษิณเอ๋ย อย่าคิด ว่าจะสบาย นะหรือไม่แน่อาจจะนอนหนาวหนาวร้อนร้อน อยู่ บนชั้น14ของโรงพยาบาลตำรวจแล้ว แต่ เรื่องที่ผมจะพูดเนี่ยนะครับ มันเป็นเรื่องใหญ่ของคนเล็กๆคนหนึ่งที่หัวใจใหญ่ยิ่ง ใหญ่จริง นั่นก็คือผู้คุม ที่อยู่เรือนจำพิเศษกรุงเทพ ที่ใจกล้า พลีชีพถล่มทักษิณ ในลายกลุ่ม ของ ผู้คุม เรือนจำ พิเศษกรุงเทพลายกลุ่มนี้เนี่ยครับ มีผู้คุมอยู่ในลายทั้งสิ้นเนี่ย389คน ชื่ออุณากัน มันเป็นรหัส ของเรือนจำพิเศษกรุงเทพคนที่ออกมาพลีชีพถล่มเนี่ยนะครับตำแหน่ง ของเขาเนี่ยครับเป็นเจ้าหน้าที่เล็กๆเขาเรียกว่า เจ้าพนักงานชำนาญงาน ถ้าเปรียบเทียบก็ประมาณ 4-5 เขาออกมาพูดว่าไง ก่อนที่จะฟังนะครับก่อนที่จะฟังก่อนที่จะรู้เนื้อหาผมเล่าฟัง เขาอยู่เขาเห็นพฤติกรรมทักษิณทั้งหมด แล้วก็เกิดการวิพากษ์วิจารณ์ ปรากฏว่า จัดการเขาทันที แต่จัดการอะไรไม่ได้ก็ ย้ายเขาขึ้นไปยืนบนป้อมท่านผู้ชมนึกถึงภาพในหนังเนี่ยผู้คุมต้องยืนบนป้อมซึ่งไม่ได้แปลก แต่มันแปลกตรงนี้ครับให้เขาไปยืนทีหนึ่ง 5-6 ชั่วโมง ในขณะที่ปกติต้องเวียนกัน 2-3 ชั่วโมงเพราะแดดมันร้อนอบอ้าวนะครับก็กระจายกระจายกันไปแต่นี่ไม่ จงใจมีคำสั่ง 5-6 ชั่วโมงจะด้วยแรง คับแค้น ผมย้ำนะไม่ใช่คับแค้นที่โดนลงโทษแบบนั้น แต่เขาคับแค้นเรื่องทักษิณเพราะเขาพูดเรื่องทักษิณมันถึงโดนแบบนี้ เขาก็เลย โพสต์ระบาย นะผมไม่อ่านเองอะ ให้น้องเขาอ่านให้ลองฟังดูครับ บางช่วงบางคำอาจจะมีการเซ็นเซอร์บ้าง
กรมราชทัณฑ์กรมราชทัณฑ์ตั้งแต่รมว.ว่าการตลอดจนอธิบดีลงมาพวกมึงมีความสำนึกสำเนียกอะไรกันบ้างเลยหรือนี่มันยุคไหนแล้ว กรณีไอ้แมวนชหน้าเหลี่ยมพวกมึงทั้งหลายยังนอนหลับกันดีสบายดีกันอยู่เหรอที่พวกมึงทำกัน มันใช่วิธีการที่เขาปฏิบัติต่อผู้ต้องขังคนอื่นๆไหมเลวไม่ละอายแก่ใจเลยพวกมึงมันไม่มีศักดิ์ศรีอะไรเลยไม่น่ามียศถาบรรดาศักดิ์มาเป็นเสนาบดีอะไรเลยไอ้ มึงไปปั่นสามล้อหรือเป็นกรรมกรแบกหามดีกว่าไหมไอ้ลูกหมาไม่จำเป็นต้องมีความรู้อะไรหรอกเรียนสูงสป่าหัว ไม่มีอุดมการณ์อะไรเลยเป็นตาบาปแก่กรมจริงๆถ้าพวกมึงเป็นคนดีเห็นแก่ความถูกต้องเป็นธรรมถ้าผู้ใหญ่สั่งมามึงมีทางเลือกนี่คือลาออกอ้างปัญหาสุขภาพไงนี่ไม่มีเลยผมรับไม่ได้กับอภิสิทธิ์แบบนี้แต่กูเห็นไม่มีสักตัวที่จะแสดงสปิริตพวกมึงมันเลวเลวเลวรับใช้คนโกงก้มหัวให้กับอำนาจเงินทุเลศอวัยวะเพศชายครับท่านผู้ชม
ท่านผู้ชมเห็นไหมฮะ เขากล้า เขากล้า เพราะ แน่นอน หลังจากนั้นเขารู้อยู่แล้ว ว่าจะต้องถูกสอบสวน และอาจ ให้ถึงออกจากราชการได้ เพราะอำนาจทั้งหมด อยู่ในมือ ของลูกน้องทักษิณทั้งสิ้น แต่ทำไมกล้า หรือเพราะเขาเป็นคนนครศรีธรรมราชเหมือนกับผม แต่ผมรับรองได้ผมไม่ได้รู้จักเขาเป็นการส่วนตัว แต่พี่น้องผู้คุมที่อยู่ข้างในที่อึดอัดคับข้องเขาก็ส่งเรื่องส่งราวมาให้ผม ดังนั้นเรื่องนี้นะครับมันไม่ใช่เรื่องเล็ก มันเป็นเรื่องของคนเล็กๆแต่มันเป็นเรื่องใหญ่ที่เขาทนไม่ได้ กระแสทั้งหลายเนี่ยมันจะไหล มา ชนกันมาผสมผสานกันแล้ววันหนึ่งมันก็จะถึงจุดระเบิดได้ เมื่อ คนที่มันจะสุดจะทนเนี่ยนะ แบบน้องวิชาญบรรจงการเนี่ย มันเกิดขึ้นทั้งประเทศ คุณยังนอนหลับดีอยู่หรือทักษิณชินวัตร